สบายดีพี่น้อง FC เบิดทุกคู่เบิดคู่คน เบิดตะหม่องตะบ่อนแหละพี่น้อง พบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล เปิดภาพมาก็จะเห็นสาวคูณ สบายดีสาวคูณ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ผ่าสะตอ
อ๋อ นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นผ่าสะตอ อันนี้ว่านี่บ่ได้ลงคลิป ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นก็หั่นสะตอ ตอนนี้เฮาอยู่ไส
อยู่นามมินทร์ ซอย 42
อยู่นามมินทร์พี่น้องเอ้ย ตามเพิ่นเว้าหั่นแหละ นี่ ตอนนั้นก็หั่นหน่อไม้ อยู่ในบ้านเฒ่าแก่พี่น้องเอ้ยนี่ มันอยู่เป็นบ้าน อันนั้นเฮ็ดกระเทียมเอาละก็ดัง นี่กระเทียมเนาะ วันโรงงานบดพริกแกงเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้น่ะ นี่ เพิ่นปิดไว้ มันเฮ็ดพริกแกง คอยเฮ็ดงานบดพริกแกงพี่น้อง ผ่าครึ่งพี่น้องเอ้ย
ผ่าแล้วก็แช่น้ำ
สิเด็ดหมากพริกเลยพี่น้อง แล้วคุณกำลังใจ อันนั้นซบมือ สิแกะอันนั้นเด็ดหมากพริกนี่ เอาตะกร้าหนึ่งพอ พี่อูเขาปอกกระเทียมนี่ ปอกกระเทียม <laughs> เนาะพี่อู พี่ก็ปอกกระเทียมพี่น้อง พี่น้องมันก็เด็ดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเลย เต็มเข่งนี่ก็พอแล้ว ลืมบอกพี่น้องว่าข้อยมาเฮ็ดอยู่นี่นะเด้อพี่น้อง ได้งานเบิดสองคนละ ตะกี้ข้อยว่าสิบ่ได้งาน ว่าสิกลับบ้าน ก็เลยผัวยา ผัวสาวหล้าน้อยว่ามีงานแล้ว ก็เลยไปสมัครเบิ่ง มันก็เลยเอา พี่น้องเอ้ย ก็ไปได้มาอยู่นำกันกับสาวคูณแหละ ตะกี้สิบ่ได้งาน ว่าสิพากันกลับบ้าน
โอ้ เหี่ยอีกละ
นี่ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ดีแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ ในบ้านเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วก็เซา
บ่มีไผคุม
ตอนนี้ก็ใกล้สิเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง นี่ พริกแดงเฮา นี่พี่น้อง เฮาก็เด็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เหลือแต่กลาง ตอนนี้เพิ่นก็เด็ดพริกเขียวพี่น้อง เฮาก็แกะกระเทียมต่อ อันนี้สาวคูณมันแกะอยู่ นี่เด้ แกะแนวแข็งๆ มันออกพี่น้อง เศษหน่อไม้กับสะตอพี่น้อง พี่น้อง โอเค ได้หลายเติบเลย นี่ แกะกระเทียม แกะเอาตัวแข็งๆ มันออกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เจ้าคุณเพิ่นยังไปเอาข้าวมากินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 3 โมงแล้ว นี่ข้าวเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย แกงเขียวหวาน เขียวหวานบ่นี่ นี่ เจ้าคูณมันบ่กินพี่น้อง มันบ่ทันอยากกันนะ กระเทียมเฮา เอาละพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮาไปเลยพี่น้อง